ว้ายเสน่ห์แรงอย่างหนักจะมีคนมาสารภาพรักเร็วๆนี้
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ
สามสิบ มีนานี้ดาวจันทร์จะย้ายราศีค่ะจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีนะคะกินระยะเวลาไปจนถึงหนึ่งเมษายนต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักนั้นโดดเด่นเหลือเกินเป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานเสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะหรือว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมร้อยกับดาวจันทร์ส่งผลให้ดวงชะตาความรักของคุณนั้นสดใสซาบซ่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนมาสารภาพรัก มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้นะคะออร่าราศีของคุณจะโดดเด่นนะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบคุณแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะและเป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะรุนแรงเร่าร้อนเหลือเกินทำให้คนที่แอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบของคุณเนี่ยทนไม่ไหวนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมาบอกรักจะมาสารภาพรักจะมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือจะ take action อะไรบางอย่างกับคุณเร็วๆนี้นั่นเองหรือในช่วงเวลานี้นั่นเองเออนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แล้วคุณเกิดในลัคนาราศีดังต่อไปนี้เกิดในวันต่อไปนี้นะเกิดในวันเกิดต่อไปนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคำทำนายนี้จะเพิ่มอานุภาพรุนแรงหรือแม่นยำคูณสิบเท่าไปอีกเออได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษธนูตุลมิถุนและก็กุมค่ะและคนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารแล้วก็เสาร์โอ้โหถ้าเกิดว่าเลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักของคุณโดดเด่นสุดๆถึงทำให้พลังงานมันจูนติดกันขนาดนี้นะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงเวลานี้จะมีคนมาบอกรักจะมีคนมาสารภาพรักคุณอย่างแน่นอนเพราะอดรนทนไม่ไหวกับเสน่ห์ของคุณแล้วมันทนไม่ไหวจริงๆมันอยากจะสารภาพรักมันอยากจะบอกรักมันอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มันอยากจะ take action อะไรบางอย่างเพราะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองเออ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เพราะเธอ แค่เพียงเท่านี้มันอันเข้าใจ